ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ลุกมาแต่เช้าเลยพี่น้องลุกมาหาเห็ด ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเมื่อกี้ข้างทางพี่น้อง มาเลยครับ วันนี้จะเดินหาแต่ตรง ขี่มอเตอร์ไซค์หาเลยพี่น้อง ตรงที่เราเคยเห็นมันขึ้น หมายนี่มาทุกครั้งได้ทุกครั้งแต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงพี่น้องไม่ได้มาหลายวัน คนก็มา เห็นเรียกกันว่างๆอยู่กลางป่า โอ้ น้ำท่วมหมดแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำแม่น้ำขึ้นมาตั้งเยอะพี่น้อง โอ้ ไอ้ไม้เราที่เราจะเก็บเห็ดน้ำท่วมหมด นู่นพี่น้องเห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่ติดติดกับน้ำ นี่พี่น้อง น้ำท่วมเห็ดหมด น้ำมาแรงพี่น้อง ต้องไปหาปลาใหม่พี่น้องปลานี่น้ำท่วม ติดกับน้ำเลยเนี่ย ปกติผมลงไปข้างล่างพี่น้อง มีน้ำท่วมหมดแล้ว ว่าวันนี้น้ำจะขึ้นกว่านี้อีกนี่ นี่ตรงตอนี่ปกติเห็ดมันขึ้น น้ำท่วมหมด <laughs> เปลี่ยนไม้ใหม่พี่น้อง ไม้นี้ไม่ได้แล้ว น้ำท่วมหมดแล้ว นี่ถึงนี่เลยน้ำ ปกติผมลงไปข้างล่างนู่น เข้ามาเมื่อกี้เจอเห็ดเราคิดว่าโอ้ตรงนี้ยังเยอะเลยแหละ ที่ไหนได้ น้ำท่วมหมด <laughs> น้องเอ้ย หมดแล้วพี่น้องไม่มีแล้ว น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนี่ นี่ ข้างบนข้างบนก็ไม่มีเห็ด เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยพี่น้อง เลาะเอาข้างทาง เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ใหม่ไปอีกป่าหนึ่ง ป่าหนึ่งอีกป่ามันไม่ได้อยู่ข้างแม่น้ำ เจอแล้วพี่น้อง ผมพามาอีกป่าหนึ่งพี่น้อง นี่ ดอกบักไงพี่น้อง มันมานมันมาน ดอกน้อยดอกหนึ่ง เอาไปลด ในดอกน้อยเมื่อกี้นี่ ปิดไปก่อนน้อง น้อยเกินไป ผมเห็นฝั่งนู้นอีกสองดอกพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เจอไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่น้อยๆ สองดอกพี่น้อง ดอกน้อยดอกหนึ่ง เอาเบิดผม แป้งพี่น้อง เจอเห็ดละโงกขาวพี่น้อง คิดว่าจะไม่ขึ้น แต่ก็เห็นไข่มาหน่วยนึงพี่เนี่ย ก็แอบหวังเล็กๆพี่น้องว่ามันจะขึ้นให้อยู่ นี่มาเจอแล้วพี่น้องเออ สองดอกพี่น้อง ต่อครับ เจอเห็ดอะไรไม่รู้พี่น้องขาวๆอยู่ฝั่งนั้น โอ้เห็ดไข่พี่น้อง <laughs> มัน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  นี่นะพี่น้อง ดอกน้องพี่น้อง บานขึ้นข้างบนเฟอร์เวิร์ นี่ครับพี่น้อง เริ่มสายแล้วพี่น้อง เริ่มสายแล้วเริ่มหิวแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วทีนี้ ผมเดินเร็วเกินไปพี่น้อง หาเห็ดละโงกไม่เจอ <laughs> เห็ดละโงกออกน้อยพี่น้อง มัน ออกยังไม่เยอะ มันวายแล้วมันวายไปหลายครั้งแล้ว ดอกนึงพี่น้อง ตรงนี้ไม่ค่อยงามดินโพน เจอแล้วพี่น้อง ดอกยางงาม ดอกงามงามพี่น้อง <laughs> คนตามหลังมาจิ๊บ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 พี่น้อง <laughs> ต้องเดินให้เร็ว นี่ฮะ แล้วพี่น้อง พี่น้องแก่แล้วเนี่ย <laughs> แก่ผมก็เอาพี่น้อง ยังแข็งอยู่ เจอแล้วพี่น้อง ตามดอก โอ้นี่อมยุ่มเลยพี่น้องดอกมันเล็ก เจอไข่เห็ดละโงกพี่น้อง กำลังแตกๆออกมาพี่น้อง อย่างร้ายเลยพี่น้อง มันยังเล็กอยู่ พรุ่งนี้น่าจะบานพี่น้อง ปิดไว้พี่น้อง พรุ่งนี้ค่อยมาเอา อะไรกินข้าวไม่รู้พี่น้อง เจอแต่ดอกน้อยๆพี่น้องอะไรกินหมด ดอกใหญ่เอาไปหมดแล้ว ดอกเล็กพี่น้อง ไว้ดอกหนึ่งเพื่อมาวันหลัง อยู่ในดงน้ำพี่น้อง น้ำน้ำเล็บแมว ถูกผลงานพี่น้อง <laughs> เห็ดรวมพี่น้อง จากอะไรนักหนามองไม่รู้ ก็ได้เพาะแกงพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ